วันนี้สิ่งที่ทางด้าน KBank Private Banking เนี่ยพยายามมอบให้ลูกค้าเราเรียกว่า Perfect Wealth ความมั่งคั่งที่สมบูรณ์ ความมั่งคั่งที่สมบูรณ์เนี่ยผมว่าเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องอย่างมากก็คือการให้ คนที่มีสินทรัพย์มีรายได้สูงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยมีความสุขกับการที่ได้ให้ มองดูผิวเผินเนี่ยการลงทุนและการบริจาคเนี่ยมันมีส่วนที่แตกต่างกันอย่างมาก คนที่ลงทุนก็พยายามจะหาผลตอบแทน หากำไรกับเงินที่เขาลงทุน ในขณะที่การบริจาคนี่คือการให้เปล่า แต่มองอีกด้านหนึ่งการลงทุนและการบริจาคก็มีส่วนคล้ายคลึงกันอย่างมาก การลงทุนเนี่ยมันคือการเอาเงินของเราไปลงทุนในบริษัทต่างๆ ที่เขามีการบริหารจัดการ เงินทุนเหล่านั้นก็เอาไปสร้างงานสร้างอาชีพให้หลายๆคน เงินส่วนนั้นก็หมุนกลับเข้าไปในระบบเศรษฐกิจการหมุนของระบบเศรษฐกิจนี่แหละก็จะทำให้รายได้ของคนมีสูงขึ้น มันคือการบริหารจัดการสินทรัพย์อย่างหนึ่ง ด้านการให้หรือการบริจาคเนี่ยเป็นการที่เอาทรัพย์สินที่มีอยู่เนี่ยให้กับผู้ที่ต้องการโดยตรง แทนที่จะผ่านระบบเศรษฐกิจ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เอาเงินหรือสินทรัพย์เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ แต่เป็นการให้โดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเงินทั้งสองก้อนก็กลับเข้าไปอยู่ในระบบเศรษฐกิจแล้วสามารถที่จะหมุนเวียนในเศรษฐกิจได้ แล้วก็ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนในเศรษฐกิจของเราได้เช่นเดียวกัน วันนี้ความท้าทายขององค์กรสาธารณกุศลต่างๆเนี่ยมาในหลายๆด้านนะครับ ด้านเศรษฐกิจเองก็ทำให้การบริจาคเนี่ยน้อยลง การบริจาคน้อยลงเนี่ยวันนี้เราต้องเข้าไปเจาะลึกว่าการบริจาคน้อยลงเนี่ยมันมาได้อย่างไร ผมคิดว่าการทำ segmentation ของผู้บริจาคเนี่ยสำคัญนะครับ กลุ่มวัยรุ่นวันนี้อะไรที่เขาต้องการบ้าง กลุ่มที่เพิ่งเริ่มทำงาน เขาให้ความสำคัญกับการให้อย่างไร การ segmentation จะทำให้เราเข้าใจถึงว่าวันนี้สังคมเราเปลี่ยนแปลงเป็นลักษณะไหน มีความต้องการในการบริจาคลักษณะไหน แล้วสามารถที่จะจัดระเบียบหรือระบบในการบริหารจัดการในการรับบริจาคเนี่ยได้ดีมากขึ้น อีกด้านหนึ่งคือในการที่ได้มีการพูดคุยกับองค์กรสาธารณกุศลหลายองค์กรเนี่ยก็จะเห็นถึงความแตกต่างขององค์กรสาธารณกุศล เพราะฉะนั้นทางด้าน KBank Private Banking เองก็ต้องเข้าไปมองถึงการ segmentation ขององค์กรสาธารณกุศลด้วย จะมีองค์กรสาธารณกุศลที่ค่อนข้าง advanced เข้าใจถึงเรื่องลงทุน มีการบริหารจัดการองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพมาก แล้วก็มีองค์กรบางองค์กรที่วันนี้จำเป็นต้องช่วยเหลือ ทั้งด้านบุคลากร ทั้งด้านการบริหารจัดการองค์กรและด้านการลงทุนการทำ segmentation เนี่ยจะทำให้เราสามารถโฟกัสได้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะให้บริการหรือให้ความรู้กับองค์กรสาธารณกุศลในด้านไหนได้บ้าง อีกหนึ่งความท้าทายที่สำคัญคือความท้าทายด้านข้อมูล วันนี้เนี่ยถ้าเรามองถึงว่าถ้าเราต้องการบริจาคไปสู่ผู้พิการสักท่านหนึ่ง ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมีอะไรบ้างที่เราต้องทราบ ผู้พิการผู้นั้นมีรายได้เท่าไหร่ มีความต้องการหรือไม่ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้พิการให้ถูกจุด เพื่อที่จะได้สุดท้ายแล้วผู้บริจาคจะรู้สึกว่าเงินของเขาเนี่ยเข้าไปมี Impact กับผู้ที่ต้องการจริงๆจังๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของข้อมูลหรือการบริหารจัดการข้อมูลทั้งหมดโดยองค์รวมเนี่ยเป็นคำถามของทุกองค์กรสาธารณกุศลที่ต้องเจาะลึกเรื่องข้อมูลและการเก็บข้อมูล ทั้งด้านความท้าทายด้าน segmentation ของผู้บริจาค ความท้าทายด้าน segmentation ขององค์กรสาธารณกุศล แล้วก็ด้านบริหารจัดการข้อมูลเนี่ยเป็นความท้าทายที่ทุกคนต้องเข้ามามีส่วนร่วม ทุกคนต้องเข้ามามองละว่าวันนี้จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรบ้าง KBank Private Banking เนี่ยได้รับการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานขององค์กรสาธารณกุศลเนี่ยจากทาง Lombard Odier ซึ่งเป็น partner ของ KBank Private Banking ทาง Lombard Odier เนี่ยมีทีมงานที่เข้าไปดูเรื่อง Family Wealth Planning แล้วหนึ่งใน Family Wealth Planning คือ Philanthropy บริจาคอย่างไรให้ยั่งยืน ก็จะแบ่งเป็นสาม topic ด้วยกันนะครับ topic ที่เกี่ยวข้องกับการที่เขาใช้เงินบริจาคนะครับใช้ทรัพยากรไปสู่ผู้ต้องการบริจาคได้อย่างไร ด้านที่เกี่ยวข้องกับการสร้างองค์กรในการบริจาคจะเป็นรูป Foundation มูลนิธิสมาคมต่างๆ จะอยู่ในรูปแบบไหน แล้วก็การที่เขาจะเข้าไปบริหารองค์กรได้อย่างไร การบริจาคจะทำยังไงให้การบริจาคที่เข้าไปสู่องค์กรเหล่านั้นเนี่ยมันยั่งยืน เราเชื่อว่าองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยถ้าสามารถที่จะเอาเข้าไปให้องค์กรสาธารณกุศลในประเทศไทยเนี่ยให้รู้และเข้าใจถึงวิธีการบริหารจัดการองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยสังคมไทยก็จะมีระบบที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการบริจาค แล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจและสังคมเราเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีขึ้น ผู้มีสินทรัพย์สูงวันนี้สิ่งที่เขาตามหาความมั่งคั่งที่สมบูรณ์ ความมั่งคั่งที่สมบูรณ์เราคิดว่าประกอบด้วยหลายส่วนด้วยกัน ส่วนหนึ่งที่เราคิดว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งคือการให้นะครับ เรามีการสอบถามลูกค้าหลายๆคนนะครับได้มีการพูดถึงการให้เนี่ย มันให้ความสุขทางใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยนอกจากมีสินทรัพย์มากขึ้นนะมีผลตอบแทนที่สูงขึ้น สามารถเอาผลตอบแทนเหล่านั้นเนี่ยเอาสินทรัพย์เหล่านั้นเนี่ยไปบริจาคให้ผู้ที่มีรายได้ที่น้อยกว่า หรือผู้ที่ต้องการเนี่ยมันให้ความสุข สุดท้ายเนี่ยเราต้องการตามหา perfect wealth ให้ลูกค้าลูกค้าที่มี perfect wealth เนี่ยก็จะเน้นการลงทุนที่ยั่งยืน จะอยู่กับการที่เขาหาธุรกิจใหม่ๆ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวให้กับสังคม สร้างงานให้กับเศรษฐกิจ แล้วก็มีการแบ่งปันนะครับ KBank Private Banking พยายามที่จะผลักดันเพื่อให้ลูกค้าของ KBank Private Banking เนี่ยตามหา Perfect Wealth ให้ได้ครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ